ปีใหม่แล้ว มีรถใหม่ขับหรือยังครับพี่น้อง มาผ่อนถูกๆ 4,000 บาท รถเก๋งประหยัดน้ำมันครับพี่น้องมิตซูบิชิมิราจนะครับ เก๋ง 5 ประตู นี่ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน เกียร์ออโต้ มีหน้าจงหน้าจอ เลขไมล์หลักหมื่นโลนะครับ กระจกปรับไฟฟ้า จัดมาให้พี่น้อง FC เรียบร้อยนะครับ ไมล์ 50,000 โลเด้อพี่น้องเด้อ เอาไปฟรีดาวน์นะครับ รถรับประกันเลย ไม่ติดแก๊ส ไม่เฉี่ยว ไม่ชน ไม่ตำเนาะพี่น้องเนาะ นี่ เครื่องเดิมๆ ร่องแก้มซ้ายขวา ฝากระโปรงเดิมหมดนะครับ ฟรีดาวน์ได้เลย อยากดูรถตัวจริง อยากลองขับรถตัวจริง แวะเวียนมาหากันได้ที่บิ๊กสระแก้ว ดีที่สุดสระแก้ว วันหยุดแล้วก็เปิดให้บริการทุกวันนะครับ นึกถึงรถยนต์มือสอง นึกถึงบิ๊กสระแก้ว นึกถึงเสี่ยยะบ้านท่า จะจัดให้พี่น้อง FC ครับ แล้วก็สวัสดีปีใหม่ สุขภาพดี ร่างกายแข็งแรงดี การงานดี การเงินดีนะครับ เฮงๆ รวยๆ ทุกคนทุกท่านนะครับ สวัสดีปีใหม่ครับ